มาออกแล้ว ขนาดเดนาซิยาเป็นตัวนำ คาเลล่าเป็นตัวที่สอง เสน่ห์บางกอกที่สาม แชมเปญขณะนี้แชมเปญที่สาม ที่โค้งไปสามนาซิยาเป็นตัวนำ คาเลล่าเป็นตัวที่สอง แชมเปญที่สาม สปีดโบที่สี่ ตะวันนรงค์ที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรงนาซิยาเป็นตัวนำแชมเปญเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้แชมเปญเป็นตัวนำ ขณะนี้แชมเปญเป็นตัวนำนาซิยาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้แชมเปญเป็นตัวนำนาซิยาเป็นตัวที่สองตะวันนรงค์ที่สาม
หกสิบสาม หกสิบสามสาม เออหกสิบสาม